ดับแสงรวี After Sundown ชวนคุณย้อนเรื่องราวความโรแมนติกสู่พ.ศ. 2504 กับสองนักแสดงสุดฮอต ZeePruk พานิชและ NuNew ชวลินเลิศพลีริยวงศ์ เมื่อความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคนไม่ลงรอยกันตั้งแต่แรกพบ แต่กลับลบรอยความไม่ถูกชะตาผ่านความโรแมนติกและความน่าสะพรึงกลัว เรามาร่วมรุ้นไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวมูมูชวนดูซีรีส์วาย จะมาเล่าเรื่องย่อและรายละเอียดให้ฟังกันนะครับ ดับแสงรวี ภาพยนตร์พีเรียดเรื่องแรกของซีและ NuNew เป็นภาพยนตร์พีเรียดแนวโรแมนติกสยองขวัญ เขาปวารณาตัวว่าจะเฝ้าดูแลแสงแห่งดวงตะวันคนนี้ ไม่มีทางให้ใคร หรือภยันตรายใด ๆ เข้ามากล้ำกลาย ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นมนุษย์หรือวิญญาณ เข้าฉาย 20 กรกฎาคมนี้ ทุกโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เท่านั้น ดับแสงรวี After Sundown บทประพันธ์โดย CEO ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นแนวสยองขวัญโรแมนติก ความยาวโดยประมาณ 1 ชั่วโมง 46 นาที กำกับการแสดงโดยออสบัณฑิตทองดี ผู้ที่เคยกำกับเฮี้ยน มหาลัยสยองขวัญ นาคปก และอาบัติเป็นต้น ผลิตโดยเวลี่เกรตและมันดีเวิร์ก เข้าฉาย 20 กรกฎาคม 2566 ภาพยนตร์ ดับแสงรวี ดัดแปลงจากนิยายวายยอดนิยมที่มีผู้อ่านมากกว่า 1 ล้านเล่ม เรื่องย่อดับแสงรวี After Sundown ปีพ.ศ. 2504 แสงระวี อาศัยอยู่กับหลวงลุงที่วัดในจังหวัดอยุธยา เมื่ออายุครบ 21 ปี จึงถูกหลวงลุงส่งให้ไปอยู่กับเพื่อนที่พระนคร ซึ่งก็คือ คฤหาสน์สิทธิกรกัน บ้านของพระเพลิง ที่ตอนนี้อาศัยอยู่ที่ต่างประเทศ จนกระทั่งชินแสประจำตระกูลเอ่ยปากเตือน ผู้เป็นพ่อแม่ว่าพระเพลิงกำลังจะเข้าสู่ช่วงเบญจเพสจะมีเคราะห์หนัก หากไม่ได้ผูกดวงกับผู้คู่ชะตาภายในเร็ววันจะมีปัญหาถึงชีวิต โดยผู้ที่จะมาเป็นคู่ชะตาจะต้องไม่ใช่สตรีเพศ ไม่เกิดในพระนคร และมีอายุตกเลข1 ปี ถึงจะสามารถผูกชะตาเข้าด้วยกันได้ โดยคนที่เป็นคู่ชะตากันดวงชะตาจะผูกพันเกี่ยวโยงกันทั้งคู่ หากอยู่รอดปลอดภัยก็จะอยู่รอดปลอดภัยด้วยกัน หากตกต้องภัยอันตรายก็จะตกต้องภัยอันตรายไปทั้งคู่ การย้ายมาอยู่ที่คฤหาสน์แห่งนี้ทำให้ชีวิตของแสงระวีเปลี่ยนไปไม่น้อย เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานลึกลับบางอย่าง และฝันร้ายอย่างที่ไม่เคยเป็น แสงระวีถูกวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งตามหลอกหลอน เด็กหนุ่มรับรู้ได้ถึงความอาฆาตแค้น และเขามักจะถูกลอบทำร้ายบ่อยครั้ง หากต้องอยู่ห่างกับคู่ชะตา ทั้งคู่จึงจำเป็นต้องอยู่ใกล้กันเพื่อรักษาชีวิตของกันและกันเอาไว้ ทว่าความใกล้ชิดกลับทำให้ความรู้สึกของคนสองคนที่ไม่ชอบขี้หน้ากัน ค่อยๆเปลี่ยนไป แสงระวีถูกวิญญาณกันนิกาสิงร่างทำให้เห็นเรื่องราวในอดีต และได้รับรู้ถึงปมปัญหาความแค้นในอดีต แสงระวีถูกกันนิกาเข้าสิง เพื่อหมายจะเอาชีวิต พระเพลิงเป็นห่วงแสงระวีมาก และหาทางช่วยคนรักทุกวิถีทาง รายชื่อนักแสดงภาพยนตร์ดับแสงระวี ZeePruk พานิชรับบทพระเพลิง NuNew ชวรินทร์เพิดพิริยาวงศ์รับบทแสงระวี ทับทิม อัญชรินทร์ชีระนันพัฒน์รับบทกันนิกา อโนสุรศักดิ์ชัยอัตรับบทคุณปู่ของพระเพลิง อวจีราวัฒน์วชิระสรัตพัฒน์ รับบทจันทร์ น้ำมนต์กิตนัย อาสาลปกิจ รับบทไกรภพ น้ำปิงนภัสกร ปิงเมือง รับบทพุทธซ้อน เต๋าอดิศร อัธกฤษรับบทพ่อของพระเพลิง นิเน กฤตนัทธิกา จูไตรับบทเป็นแม่ของพระเพลิง ชินแสเป็นหนึ่งรับบทชินแสลี
สวัสดีครับพี่พระเพลิงนะครับผมวันนี้แล้วนะครับผมภาพยนตร์ดับแสงรวีจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เมเจอร์ทุกสาขาแล้วนะครับมาดูกันเยอะนะครับรออยู่นะ
สวัสดีครับภาพยนตร์ดับแสงรวีจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทุกสาขา อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะ
ผมฝันร้าย แต่ผมแน่ใจว่า มันไม่ใช่แค่ฝันร้าย
คุณพี่ต้องรักฉัน
ดับแสงรวี After Sundown 20 กรกฎาคมนี้
รักฉันคนเดียว
เฉพาะในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เท่านั้น แล้วพบกันนะครับ